ไฟจะไหม้หมอยมึงนี่ เทวดาจะผลักไฟให้ไหม้หมอยคุณนะคะ
อืมแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์ของสูมันบ่มีแหม อืม สูหาเว้าแต่เรื่องเหม็นๆคาวๆเรื่องสีๆเซิงๆเรื่องหันเรื่องนี่สูมักเว้าแต่เรื่องเน่าๆเนาะ พ่อแม่สูคือสิอบรมสูมาแบบนี้เนาะ อืม ตายละ อืมแต่สำหรับกูนะน้ำแบนแล้วก็มีน้ำแบน เอาเขาก็มีลูกอืมแค่นั้นแหละ กูว่าหลอดหลาย อืม หรือว่าผัวสูบ่เคยบ่อืม บ่เคยได้บ่ได้เคยบ่บ่เคยได้ลิ้มลิ้มมันอิหยังก็เฮิรนหยังรสชาติเจอน้ำแบนผัวบ่ อืม สูนั่น น้ำเหม็นๆคาวๆนะเอ้ยสูบ่ต้องมาบอกเราว่าโหลดกันอยู่แล้วผัวเมียเป็นเรื่องปกติ ผัวบ่เมียเมียบ่ผัวมันก็เลิกกันนะตัว ของมันของเรื่องบนเตียงมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคน เออถ้าถ้าเมียบ่ให้ความสุขผัวผัวมันก็ไปมีเมียน้อย เออ ตามเป็นจริงแล้วน่ะ อืมถ้าผัวบ่นอนกับเมียเมียก็น้อยใจผัวเมียก็สิไปหาเซิงไปหาจ้าง อืม ให้กูว่ารอดหลายถอกคนคู่มือนั่นเป็นเท่านั้น เด้อ อืมแต่ว่าความคิดสร้างสรรค์ของสูมันบ่มีแหม อืม สูหาเว้าแต่เรื่องเหม็นๆคาวๆเรื่องสีๆเซิงๆเรื่องหันเรื่องนี่สูมักเว้าแต่เรื่องเน่าๆเนาะ พ่อแม่สูคือสิอบรมสูมาแบบนี้เนาะ เอาป้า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 ต่อย ต่อยแม่เลยนะ โอ้